สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับใหม่ศรีมื้อนี้แดงอีกแล้วนะจ้าชาวนานอร์เวย์ Channel พี่น้องจ้า วันนี้วันชาตินะจ้าเนาะสุดตื้นไหม วัน ที่สิบเจ็ดพฤษภาของทุกปีจะเป็นวันชาติของประเทศนอร์เวย์จ้า เราใหม่ศรีกับครอบครัวก็พากันไปกินข้าวมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอัน ใหม่ศรีจะพาเด็กหน่อยมาปลูกดอกไม้ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วพี่น้อง อันมาก็สามทุ่มแล้วเด็กน้อยจะเข้านอนแล้วจ้ะแต่ว่าจะให้เขาปลูก แค่ต้นเดียวเนาะจ้ะเนาะ ให้เขาปลูกแค่ต้นเดียวก็จะให้เขาไปนอนแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ถ้าเบิ่งเด้อ
Du må si nok til mamma.
อย่ามาหีมามาอย่าลูกเอาใส่หลายๆให้มันเต็มห้าอันพอ เอาใส่หลายๆหัวละออฟตัว
Bruh.
เอาใส่อิสเลนก็โซฮา
Du må holde deg, Celine.
เอาโซฮาโยเนี่ย
Eller ikke. Så må du ta jord på, jord på, jord på.
อย่าบ้าพอโยเนี่ย ให้เด็กหน่อยปลูกต้นไม้พี่น้องมันสิเป็นจั่งใดเนาะไหนฟินนะเดนแดเด้อแดดอ ต้นไม้ค่อยมันสิใหญ่ให้ค่อยบ่นี่พี่น้องเบิ่งเด้ แต่ว่าก็มีแต่ป่าหญ้าดอก <laughs> ให้เด็กน้อยปลูกเนาะจ้ะเนาะ ได้เวลานอนแล้วสามทุ่มแล้วสิ จังใดนี่ให้ปลูกต้นเดียวสองต้นก็พอละให้ นี่ ซะแล้วละบ้าเสร็จแล้วบ้า
Så, så digg.
สวัสดีค่ะซันฟาติ
Ja, det er for meg gress. Ja, ferdig.
ยะอาดะกูนัก
Åh.
กูนักมาเร็วๆกูนักอืม
Mm.
รูด อืม
Ja.
อืมซันฮาดะ ปลูกเสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้าเด็กน้อยก็ขึ้นไปนอนเรียบร้อยแล้ว นี่จ้า ปลูกเสร็จแล้วเนาะปลูกเสร็จทั้งห้าต้นแล้ว ใหม่ศรี ก็ให้เด็กน้อยขึ้นไปนอนเนาะจ้ะเนาะนี่ปลูกต้นนี้ปลูกไว้หน้าบ้านนี่แหละ ปลูกกลางป่าหญ้านี่แหละพี่น้อง <laughs> ใหม่ศรีใหม่ศรีบ่ได้ตัดหญ้าต้นไม้ <laughs> บ่ได้ตัดหญ้าเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละก็ปลูกมันอยู่ป่าหญ้านี่แหละเดี๋ยวใหม่ศรีสิบอกให้ตุอ้วนตัดแล้วสิตัดว่าต้นหญ้านี่ อืมนี่จ้ะ ปลูกเสร็จทั้งห้าต้นแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้าปลูกเสร็จทั้งห้าต้นแล้ว แล้วก็วิวเนาะจ้าเนาะพระอาทิตย์กำลังตกดินจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มเนาะ ละประมาณสี่ทุ่มนี่แหละ สี่ทุ่มของประเทศนอร์เวย์ก็จะ แจ้งสว่างป่านนี้ละพี่น้องจ้า เบิ่งเนี่ย บรรยากาศรอบๆบ้านใหม่ศรีเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า ป่าหญ้าก็หกหกดอกพี่น้องจ้า <laughs> เห็นบ่สนามหญ้าหน้าบ้านที่ปลูกไอ้ ปลูกว่าสั่นที่ไอเลี้ยงแกะที่ปล่อยแกะนะจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็ดอกไม้เนาะที่เข้าเจ้ามาลักเอานะ เห็นบ่นี่ล่ะจ้ะ มันวิวนะจ้ะเนาะเสียงรถก็หลายหลายพี่น้องเพราะว่ามันติดถนนเนาะจ้ะเนาะ ไอ้บ้านห้างบ้านห้าง <laughs> บ้านหลังเขาเนาะจ้ะเนาะพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกเขาฝั่งโน้น โอเค โอเคพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจังใดกะ เอาไว้ซ้ำนี่เนาะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แล้ว เดี๋ยวถ้ามักถ้าถึกใจจังใดก็กดไลค์กดแชร์ให้ใหม่ศรีแหน่เด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้ใหม่ศรีมื้อนี้แด้งไปโดนๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอเคพี่น้องจ๋าใหม่ศรีไปนอนแล้วมื้ออื่นก็จะได้ทำงานอีกเนาะจ้ะเนาะไปแล้วสวัสดีค่ะ